เริ่มต้นรายการเรามาติดตามข่าวสารในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนกันก่อนเจ้า
มาเริ่มกันที่หลายจังหวัดในพื้นที่ได้ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สามเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าและวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพระราชกรณียกิจตลอดช่วงเวลากว่า สิบเจ็ด ปีแห่งการครองราชย์พระองค์ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่แผ่นดินอันเป็นรากฐานแห่งความเจริญและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการไทยมาจนตราบจนถึงวันนี้ ที่จังหวัดพะเยาครับท่านผู้ชมที่ศาลากลางจังหวัดพะเยาก็ได้มีการประกอบพิธีนี้เช่นเดียวกันตัวนะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดพะเยานายวุฒิชัยสวโกมุตรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานนำข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจป้อค้าและประชาชนชาวจังหวัดพะเยาประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยและก็ประเทศชาติ
ส่วนที่หอประชุมตรีเทพนะเจ้าสถาบันประชารัฐพิทักษ์ป่าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นางการเปรมปรีชิตานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานนำคณะข้าราชการทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีถวายราชสักการะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและก็แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าแล้วก็เฮือประกอบพิธีถวายราชสักการะโดยบ่ต้องถือเป็นวันหยุดราชการเจ้า ส่วนที่หอประชุมศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จี เอ็ม เอส ตำบลริมกก อำเภอเมืองเจียงไฮ้นะเจ้านายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงไฮ้เป็นประธานประกอบพิธีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มดอกไม้สดถวายราชสดุดีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อราษฎรและแผ่นดินไทยทรงปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขและก็พัฒนาชาติไทยจนมีความเจริญรุ่งเรืองในกู้กูด้านเลยเจ้า